เอาแต่วันเลยเหรอ <laughs> ทางเปียกๆเนี่ยนะ วันนี้เปิดทริปนำมา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย มาไม่ทันละ ฝนตกๆก็ไม่นึกว่าจะนำเข้ามานะเนี่ย เอาแล้ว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  เอาแล้วพี่โก้ลุยแล้ว มามันลื่นมันลื่นมันลื่นเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะอะไรนะ โอ้ยตายแล้ว ไม่เป็นเลยมากใช่ไหม โอ้ยก็ล้มไปแล้วลื่น อีกรอบอีกรอบเนี่ยดู ฝีมือพัฒนาไปเยอะแล้วนะเนี่ย เอาพี่โก้นะไม่ขี่ จุ๊บจุ๊บ มาทรมานนะเนี่ย ฝนก็ทางแฉะมัน เอ้าลุย อึ๊บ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  แหวงไปหนึ่งแหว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 ง เอ้ยแหวงแหวงแหวง มันลื่น อ๋อเข้าป่าเข้าป่า เฮ้ย น้ำ โอ้ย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 ลื่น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  ฮึบ เฮ้ย โอ้ เจอทางซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย มามามา <laughs> จมจม
โอ้ถ้าฝนไม่ตกขี่ไม่ได้เนี่ย
อันนี้ทรายลึกเลยนะหนาตึกเลย มันเป็นทางทรายเลยเนี่ย เอ้ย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  เป็นร่องทรายอ่ะ ป่ามะพร้าว ทางในฝันทางในฝัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นร่องนี่หว่า
เดี๋ยวหัวหน้าถ้าไม่เข็นนะหัวหน้า
เป็นร่องเนี่ย
หัวหน้าถ้าไม่เข็น เอาหัวหน้าเข็นนั่นแหละ มันไปได้แน่นะ เอา มันใช่หรอ นี่มันล่องมันนี่หว่าเฮ้ยมันล่องมัน โอ้ยตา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 ย ไอ้นี่มันล่องมัน โอ้ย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  วิ่งในร่องมันเฉยเลย ร่องมันชัดๆเนี่ย ปลูกมันอยู่เลย เขายังปลูกมันอยู่เลยเนี่ย อึบอึบอับอึบอึบอึบ อึบอึบ อึบ
อุ้ย
ห้ามเก็บของป่านะ
รอบนี้ไม่ได้แล้ว
ห้ามเก็บของป่านะ เอาเอาเอาสายสายสาย สายสาย เอาเอาเอา เอา เอา เอาเอาเอา เอา เอาเอา
เห็นหน้ามีร่องนะ
ดู ทางดีจริงๆ อันนี้ไปตำรวจทางใช่ไหม เป็นร่องน้ำไม่ใช่เหรอ
ขี่มาได้อยู่นะ
เอาเหรอแล้วตรงไปไปไหนอะ ถ้าออกลาดยางออกไปเลย
พี่เต๋าเรียกร้องทางยาง
<laughs> นี่ผมมาพักผ่อนนะ เดี๋ยวไม่ใช่หลงป่า
โอ้ยตกหลุมไปเลยอ่ะ
โอ้ น้ำมันลงตรงนี้นี่ น้ำมันลงตรงนี้มันกลายเป็นทาง เหวเลยตรงนั้นน่ะ
ของจริงก็ลงหลุมอย่างงี้
หลุมมันเรื่องเลย
ที่ลงมันดอนเลยข้างในอ่ะ
แหมไม่ทันได้ตามไปถ่าย ทางในฝัน มาแล้วมาแล้วตัวตึงมาแล้ว ตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้ว เรียบร้อย อ้าวเร็วขี่เลย <laughs> เมื่อกี้ยังขี่ดีๆอยู่เลยไม่มีทางลัดเลยเหรอ เอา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  เอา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  เอาเอา
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาเอาเอา มันจริงๆ
จะไปยังไง
ค่อยๆค่อยๆอย่าสายอย่าสาย มันขี่ได้พี่โก้
ได้เหรอ
ได้ค่อยๆไปได้ เชื่อผมเชื่อผม อึ๊บ เครื่องดังอืดๆแล้ว ทำไมมีขี้ช้างด้วยอ่ะ ขี้ช้างหรือขี้อะไรเนี่ย
มีช้างเลี้ยงแล้ว
ช้างเลี้ยงเหรอ ไม่น่าใช่ขี้ควายอ่ะหรือขี้ควาย มันเยอะจัดอ่ะ เออน่าจะขี้ควายมั้ง มันเยอะจัดน่าจะเป็นไฟ อ้าวลิศไปไหน
เขาวิ่งไปไหนวะเนี่ย
เออ เดี๋ยวหลงนะ
ผมวิ่งขึ้นนู้นน่ะ
โอ้ยสวยงาม อันนี้เรายังไม่เคยมานี่ ขึ้นเนิน เบาๆนาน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  โอ้ ไม่น่ารอด อย่าให้เสียชื่อ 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 เอาที่ชันกว่านี้ดีไหม
อ๋อชันแบบนี้
ไอ้ลิศต้องหิน
นั่นไง
ลิศต้องหินเยอะๆ อันนี้จ่าฝูงจ่าฝูง ต้องหาหินเยอะๆเอาลงมาลงมาลงมา ลงมา เอาไม่ลงแล้วอ่ะเอาพี่โก้ไป
ช้างจอดอยู่ข้างบน
เอาไปพี่โก้ไปเลย ลิศไม่ลง
ชี้เองไหวเปล่า
เนี่ย